โอ้มะเขือ เริ่มมีลูกแล้วนะครับ กินกับน้ำพริก มะเขือมะเขือนี่ไหม โอ้งอกงามแล้วนี่ หน่อยมีน้ำพริก ก็นึกถึงมะเขือมุมนี้เด้อนี่ มะเขือมะเขือนี่นะ ลูกกำลังเหมาะ ขบดังเพราะเลยนะนี่ กินกับน้ำพริกนี่เหมาะเลยนี่ไหม น้ำพริกตาแดงนี่ กินแล้ว ตาฉ่ำเลยเผ็ด กินน้ำพริกตาแดงกินแล้วตาฉ่ำเลย เพราะมันเผ็ด น้ำตามันไหล <laughs> นี่ดูด้วยครับ ลูกนึงเหมาะ ดอกมะเขือ ดอกมะเขือย่าแพรก วันไหว้ครูเสาะหากันหลวดหลวดกัน จะมีค่าตอน ถึงเวลาไหว้ครู จะรู้คุณค่าของ หญ้าแพรกดอกมะเขือ ไม่รู้มีตำราอย่างไงนะหญ้าแพรก หญ้าแพรกนี่ให้ฉลาดหลักแหลม อยู่ได้ในทุกสถานการณ์ ส่วนดอกมะเขือนี่ หัวหูเกี้ยเพิ่น จะหมายถึงยังไงก็ไม่รู้ แต่เป็นตำราก็แล้วกัน เป็นตำนาน หญ้าแพรกดอกมะเขือครับ